สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับวันนี้นะครับจะมาสอนในวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับของนักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษา ตอนปลาย นะครับวันนี้นะครับเราจะอยู่กันในเรื่องของ นะครับการมีส่วนร่วมนะครับทางการเมืองการปกครอง นะครับซึ่งมันจะอยู่ในบทของการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะเรียกได้ว่าเป็นการประยุกต์ใช้นะครับกระบวนการนะประชาธิปไตย ในการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายสาธารณะ นะครับ ว่าไอ้นโยบายนั้นนะครับที่เขาออกมาเนี่ยเราสามารถนะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรได้บ้างซึ่งการเข้าไป มีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายสาธารณะเนี่ยครับ เราเนี่ยครับก็ สามารถนะนักเรียนนะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับโดยนะครับยึดหลักของเหตุผลนะครับ โดยยึดหลักของเหตุผลนะครับหลักความเสมอภาคนะครับหลักเสียงข้างมาก แล้วก็หลักประนีประนอมนะครับทีนี้นะครับการที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเหล่านี้ได้นะครับมันต้องอยู่ภายใต้ ขอบเขตของสิทธิแล้วก็หน้าที่นะครับนักเรียน สิทธินะสิทธิเสรีภาพแล้วก็หน้าที่ ที่มันได้บัญญัติเอาไว้นะครับในรัฐธรรมนูญของเรา รัฐธรรมนูญคืออะไร รัฐธรรมนูญนะครับคือกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศถูกต้องไหมครับซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับพุทธศักราช 2560 ฉบับที่ 20 ฉบับปัจจุบันนี่แหละครับ ก็ได้บัญญัติเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่เสรีภาพต่างๆของปวงชนชาวไทยเอาไว้ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งสิทธินั้นก็คือมันเป็นสิ่งที่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองอยู่ถูกต้องไหมครับเสรีภาพมันคือความเป็นอิสระต่างๆใช่ไหมครับที่เรา ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพเนี่ยมันมีคำกล่าวของอับราฮัมลินคอล์นอยู่ว่านะครับถ้าหากเราเนี่ยนะครับปฏิเสธเสรีภาพของผู้อื่น เราก็ไม่อาจที่จะ ยืนยันหรือใช้เสรีภาพของเราได้ นั่นหมายความว่าอะไรในเมื่อเราไม่เคารพเสรีภาพของผู้อื่นนะครับเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่คนอื่นจะมาเคารพเสรีภาพของเรา เหมือนใจเขาใจเราครับนักเรียนนะครับเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ต้องนึกก่อนว่าการกระทำของเรานั้น ถ้าหากมีคนอื่นมาทำกับเรา เราชอบหรือเปล่า เรารับได้ไหมนะครับถ้าหากเราไม่ชอบเรารับไม่ได้ ก็อย่าทำการกระทำนั้นนะครับที่เราไม่ชอบกับบุคคลอื่น เพราะบุคคลอื่นเขาก็มีความคิดมีจิตใจเหมือนกับเราเขาก็อาจจะไม่ชอบเหมือนกับเราก็ได้นะครับอันนี้ขอฝากไว้ด้วย นะ ติ๊งๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเข้าสู่การวิพากษ์วิจารณ์นะครับนโยบายสาธารณะนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ไอตัวนโยบายสาธารณะเนี่ยครับมันเป็นนโยบายที่ออกมาโดยพรรคการเมืองหรือนักการเมืองต่างๆถูกไหมครับที่ออกมาเพื่อที่จะ นำไป ใช้ในการบริหารประเทศ เมื่อเขาเนี่ยนะครับได้รับการเลือกตั้ง ทีนี้นะครับไอ้หลักนะครับที่เราจะสามารถไปวิพากษ์วิจารณ์นี้ได้นะครับ มันจะต้องเป็นเหตุเป็นผลนะครับมีเหตุผลนะใช้เหตุผลที่ถูกต้องในการแสดงความคิดเห็น อย่างไรล่ะ เราก็ต้องดูสิครับว่านโยบายนั้นนะครับ มันเป็นนโยบายที่สมเหตุสมผลหรือเปล่า เกินจริงหรือเปล่าขายฝันหรือเปล่าใช่ไหมถ้านโยบายขายฝันเนี่ยเราจะคุ้นกันมากถูกไหมครับเราต้องดูด้วยว่านโยบายที่เขาออกมาเนี่ยครับมันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่า อันนี้เน้นย้ำนะครับ เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยต้อง ดูหลักของเหตุผลอันดับแรกก็ดูว่ามันเป็นจริงได้ไหม แล้วก็การแสดงความคิดเห็นของเราเนี่ยครับมันก็ต้อง อยู่ในขอบเขตไม่ใช้คำหยาบ นะอันนี้สำคัญนะครับก็ให้มันเป็นเหตุเป็นผลนะค่อยๆพูดคุยกันที่เราไม่ชอบเพราะแบบนี้หรือที่เราชอบเพราะแบบนี้ เพราะนะครับมันจะมีทั้งฝ่ายที่ชอบและไม่ชอบถูกต้องไหมครับนักเรียน เราเนี่ยนะครับจะต้องเรียกได้ว่าในเมื่อเราอยู่ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย นะมันก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะครับอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะสำคัญมาก ถัดมานะครับหลักความเสมอภาค หลักความเสมอภาคเนี่ยเขาบอกว่าให้โอกาสบุคคลนะครับ ให้โอกาสบุคคลนะครับทุกกลุ่มในการวิพากษ์วิจารณ์นโยบาย ไม่ปิดกั้นหรือกีดกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการนะครับพ่อค้าแม่ค้า คนขับรถบรรทุกรถตุ๊กๆอะไรต่างๆไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรนะครับ คนไทย ปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับมีสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายเท่ากันเสมอกัน นะครับ มันมีแค่บางอย่างนะครับในเรื่องของทรัพย์สินที่แล้วแต่ความสามารถที่เราจะหามาได้ ถูกไหมครับทีนี้นะครับในหลักของความเสมอภาคเนี่ยนะครับเมื่อทุกคนนะมีนะครับสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ โดยที่เราเนี่ยไม่สามารถไปปิดกั้นได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเขาใช้คำหยาบหรือว่า ข้อความนั้นไม่เป็นจริงเนี่ยนะครับมันก็จะมี กระบวนการในทางกฎหมายนะครับที่จะไปจัดการ ได้เห็นไหมครับ มีค้อนมีตราชูไม่ใช่ตราช่างนะ <laughs> นะครับสมัยก่อนเนี่ย ตอนครูเรียนเนี่ยมีเพื่อนชอบบอกว่าเนี่ยมันคือตาช่างมันคือตาชูนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับของ ความยุติธรรมนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ถัดมาหลักเสียงข้างมากหลักเสียงข้างมากเนี่ยครับ มันเป็นการเคารพความคิดเห็น หรือการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ นั่นหมายความว่าอะไรในเมื่อเรานะครับปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหลักประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเขาให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วม ในการเมืองการปกครองได้เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเสียงส่วนใหญ่ของสังคมนะครับ เห็นไปในแนวทางใดเนี่ยนะครับเราก็ต้องยอมรับความคิดเห็น นะครับของเสียงส่วนใหญ่แต่นะครับก็ต้องมาฟังเหตุผลนะครับของเสียงข้างน้อยด้วย ว่าทำไมนะครับเสียงข้างน้อยถึงเป็นแบบนี้เพราะอะไรมัน เหมือนเป็นการที่ช่วยตรวจสอบกันนะครับนักเรียนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมันก็คือการประนีประนอมนะ คือรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะครับมีความยืดหยุ่นในการตัดสินใจแก้ปัญหา นะครับมนุษย์เนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์สังคมนะเราเนี่ยอยู่รวมกันในสังคมเนี่ยอยู่กันหลายๆคนนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าอะไรที่มันพอจะยืดหยุ่นกันได้นะครับก็ผ่อนหนักผ่อนเบากันซะนะครับเพื่อให้การแก้ปัญหาการตัดสินใจเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่เราเนี่ยยึดผลประโยชน์ของสังคมเป็นหลัก ห้าม นะครับยึดผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับทีนี้สรุปนะนักเรียนนะก็หลักเนี่ยนะครับเอาง่ายๆนะ ก็เอา4อย่างนี่แหละครับก็มีหลักการเหตุผลนะครับหลักความเสมอภาคหลักเสียงข้างมากแล้วก็หลักประนีประนอม นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวการบ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะใส่เอาไว้ใน Google Classroom นะครับก็อย่าลืมเปิดเข้าไปดูนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ Google Classroom การส่งทางไลน์ไม่ได้เหรอนะครับถ้ามันทางไลน์เนี่ยบางทีเนี่ยนะครับ รูปหรือว่าแชทที่นักเรียนส่งมาเนี่ย มันอาจจะหมดอายุใช่ไหมครับมันไม่สามารถเป็นหลักฐานที่ใช้ในการตรวจสอบคะแนนของเราเมื่อตอน จบภาคเรียนได้แต่ถ้ามันอยู่ใน Google Classroom เนี่ยครับมันก็จะอยู่ใน Google Drive นะครับก็นอกจากว่า นักเรียนจะไปกดลบออกนะครับ ทีนี้นะครับก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องของสุขภาพนะครับโควิดมันก็ยังระบาดอยู่นะครับจังหวัดของเราก็ที่2ที่3นะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับอย่าประมาทนักเรียนนะก็ขอนักเรียนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ